ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านศรัทธาสาธุชน พี่น้องชาวพุทธทุกท่าน วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 จะได้นำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสนทนากับทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของเราร่วมกัน มงคลชีวิตที่ใครจะนำมาเสนอท่านในวันนี้ เป็นมงคลข้อที่สอง ในภาษาธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ปัณฑิตานัญจะ เสวนา เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าการคบบัณฑิตเป็นมงคลอันประเสริฐในชีวิต นี้เป็นมงคลข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งคืออเสวนาจะพาลานัง ไม่คบคนพาล ข้อที่สองสำคัญยิ่งขึ้น ปัณฑิตานัญจะ เสวนา การคบหาสมาคมกับบัณฑิตผู้มีความรู้ความสามารถความฉลาดหลักแหลม และมีศีลธรรม เป็นมงคลกับเราทุกท่าน ผู้แสวงหาความเป็นสิริมงคล เมื่อคนเราไม่เลือกคบคนพาลแล้ว หากจะอยู่เฉยๆไม่คบหาคนดีที่เรียกว่าบัณฑิตแล้ว ก็ดูเปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง ขาดผู้ชักนำและผู้ที่ควรแก่การพึ่งพิงอิงอาศัย ก็ดูไม่สมควร เช่นเดียวกับคนที่หยุดความชั่วแล้ว แต่ไม่ทำความดีต่อ จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบไม่ได้อยู่นั่นเอง ดังนั้นคำว่าบัณฑิตไม่ได้หมายถึงผู้สำเร็จการศึกษา และได้รับปริญญาบัตรจากสถาบันหรือจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เช่นที่เรียกกันในปัจจุบันเท่านั้นก็หาไม่ ในทางพระพุทธศาสนาเรียกคนที่ให้ชื่อว่าบัณฑิต ก็เพราะดำเนินชีวิตด้วยกุศลกรรม คือทำสิ่งใดเป็นกุศล พูดเป็นกุศล คิดเป็นกุศล รู้จักใช้ปัญญาความรู้ ความรอบรู้ ด้วยหลักเหตุและหลักผล สามารถที่จะโยงเรื่องในอดีตเข้าสู่ปัจจุบัน แล้วก็สาวไปถึงอนาคตด้วยความสัมพันธ์ดุจลูกโซ่ทีเดียว เป็นคนสร้างตนให้มีความสุขทั้งในปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้าด้วย และในโอกาสเดียวกันก็ไม่ทำลายประโยชน์ผู้อื่นหรือประโยชน์ของส่วนรวม มุ่งแต่จะสร้างประโยชน์ให้เกิดแก่หมู่ชนหรือคนหมู่มากสังคมส่วนใหญ่เป็นสำคัญ นี่คือบัณฑิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นบัณฑิตจึงเป็นบุคคลที่น่าคบอย่างยิ่ง เพราะทำให้บุคคลผู้คบได้รับประโยชน์ได้รับความสุขความปลอดภัย ได้แก่ไม่ต้องมีความเดือดร้อนหวั่นใจ หวาดหวั่นระแวงสงสัย จิตใจก็ไม่ต้องสะดุ้งหวาดกลัว แต่จะเป็นผู้ที่มีใบหน้าที่เอิบอิ่มยิ้มแย้ม แสดง ความเป็นมิตรที่ดีงามตลอดเวลา เพราะบัณฑิตให้ความเย็นใจเย็นกาย หายจากความทุกข์ร้อน และให้ความทุกข์สุขแก่บุคคลที่คบหา เหมือนกับตัวอย่างน้ำในสระ หรือ ร่มเงาของต้นไทร หรือร่มคันใหญ่ที่กันแดด <coughs> ให้กับผู้อาศัยได้รับความชุ่มเย็น ไม่มีความขัดข้องไม่ต้องมีทุกข์ มีแต่ความราบรื่น ปลอดโปร่ง และเมื่อได้คบกับ บุคคลที่เรียกว่าบัณฑิตแล้ว จึงเหมือนกับหลบหนีจากความร้อนเข้าสู่ความเย็น หรือเหมือนกับหนีจากความอดอยากยากจนเข้าสู่พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยธัญพืช พืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือเป็นเหมือนกับหนีจากสถานที่ที่มืดมิดมีภัยอยู่รอบด้าน เข้าสู่ที่ที่มีแสงสว่างปลอดภัย ทำให้เกิดดวงตาแสงสว่างไม่มืดบอด และมีอนาคตแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเยาวชนผู้ยังอ่อนต่อโลก พึงตั้งใจและปรารถนาดีเอาไว้เถิดว่า เกิดมาเป็นคนทั้งดีทั้งที จะเลือกคบคนก็เลือกแต่คนดีเท่านั้น ส่วนคนชั่วจะไม่ยอมเกลือกกลั้วมัวเมา มั่วสุมเป็นอันขาด เพราะประโยชน์อะไรอะไรเราไม่หวังได้เลยจากคนชั่ว และอย่าหวังได้จากคนชั่ว แต่เราหวังได้จากคนดีเท่านั้น ขอให้ตั้งข้อสังเกตว่า ผู้ที่ได้กัลยาณมิตรเป็นบัณฑิตแท้ ย่อมได้ประโยชน์สูงสุดที่ไม่น่าจะได้ เช่นกับ โกลิตมานพได้ฟังธรรมจากอุปติสสมานพ จนได้บรรลุธรรมขั้นต้น เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม ดังที่เราทราบจากประวัติของพระพุทธสาวก คือพระ โมคคลาสารีบุตร ดังที่เราทราบประวัติกันมา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผู้เป็นบัณฑิตแม้จะมีน้อย แต่ก็มีประโยชน์แก่คนส่วนมาก เป็นที่ปรารถนาของชุมชนทั่วไป ดังคำที่ว่า ในการสลักสำคัญย่อมต้องการคนกล้า ในการปรึกษาต้องการคนที่ไม่พูดพร่ำ และเมื่อเกิดอรรถคดีขึ้นก็ต้องการบัณฑิต ดังนั้นเยาวชนทุกคนฟังทางนี้บ้าง คุณพ่อคุณแม่คอยกีดกันขวงห้ามและห้ามปรามเราไม่ให้ไปคบค้าสมาคมกับคนไม่ดี ก็เพราะท่านหวังว่าหวังดีต่อลูกๆของท่านทุกคน เกรงว่าจะเป็นเด็กหัวดื้อมีนิสัยเลวทรามต่ำช้าทำให้ลูกอันเป็นที่รักของท่านเสียอนาคต ท่านจึงต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะให้ลูกของท่านตกอยู่ในลักษณะของคนดี แล้วลูกจะได้เป็นคนดีไปด้วย ขอให้เราดูเถิด ทุกคนที่มีลูกมีหลาน มุ่งทำความคุณงามความดี สถาบันที่พึ่งสุดท้ายก็คือพ่อแม่ เหลือจากพ่อแม่ก็คงไม่พ้นวัด คงเป็นแหล่งดัดนิสัยทำให้คนร้ายเป็นคนดีได้ทำให้คนตระหนี่รู้จักให้ทานทำให้คนพาลกลับเป็นบัณฑิตได้ทำให้คนสิ้นคิดกลับเป็นคนมีหวังทำให้คนที่ชิงชังกลับเป็นที่รักใคร่ทำให้คนบ้าใบ้กลายเป็นคนปกติทำให้คนมิจฉาทิฏฐิให้กลับกลายเป็นความเห็นที่ถูกต้องได้ แก้คนที่ติดบ่วงคล้องให้พ้นบ่วงเป็นที่ปลอดภัย นี่คือความยิ่งใหญ่ที่ได้รับจากการคบกับบัณฑิตนักปราชญ์ในทางพระพุทธศาสนา ดังนั้นในการคบเพื่อนท่านสอนไว้ว่า อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนมีเกลือหยิบหนึ่งน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ทีนี้กลับหันมาดูทางธรรมะบ้าง ได้แก่การมองกลับมาดูตัวตนของคนเราดูบ้าง มองดูว่ากายดีหรือยัง วาจาดีหรือยัง และใจของเราดีหรือยัง คนส่วนมากกลัวแต่คนอื่นจะไม่เป็นบัณฑิต แต่สำหรับตัวเองไม่กลัวอย่างนั้นเลย เราควรจะสอนตัวเองว่า กายของตนควรคบกายสุจริต คือเว้นจากการฆ่ากัน เว้นจากการลักช่อของกัน เว้นจากการทำผิดประเวณีต่อกัน ควรคบวจีสุจริต คือการพูดแต่คำจริง คำพูดที่ประสานสมัครสมานสามัคคี คำพูดที่ไพเราะ ฟังแล้วน่าฟังหวานหูรื่นหู คำพูดที่มีประโยชน์ และควรคบกับมโนสุจริต คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลง หากเราทุกท่านทำได้ดังนี้ก็ชื่อว่าได้คบบัณฑิตภายนอก และได้คบบัณฑิตภายใน จัดว่าได้รับสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต ที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง แล้วก็เข้าสังคมได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นขอให้เราทุกท่านจำไว้ให้ขึ้นใจว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตมุ่งพาไปหาผล จึงต้องเลือกคบแต่บัณฑิตเท่านั้น จึงจะได้รับความเป็นสิริมงคล กับชีวิตของเราทุกท่านตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความเจริญในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีสิ่งที่เป็นมงคลคือ ปัณฑิตานัญจะ เสวนา คบบัณฑิตได้รับแต่ความเป็นสิริมงคลตลอดกาลนานทุกท่านทุกคนเทอญ